สวัสดีค่ะ ผู้หญิงสู้แดดชวนคุยเรื่องบ้านวันนี้มาทานสลัดกันค่ะเหลือ อ่า ผักสลัดอยู่ประมาณแค่นี้นะคะ พวกธัญพืชอะไรเนี่ย ลูกๆจัดการหมดแล้วค่ะ เพราะว่าเขากลับมาเขาไปเห็นใช่ไหมคะ พวกลูกเดือย พวกถั่ว แล้วก็มะเขือเทศสีดา ลูกๆจัดการหมดแล้วนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นผักสลัดที่ที่สั่งมานะคะ ก็ได้เยอะพอสมควรนะคะ นี่น้ำสลัดนะคะ แต่น้ำสลัดลูกไม่ทานค่ะ น้ำสลัดเป็น นี่น้ำสลัดอัญชัน แต่ว่าเหนียวเหมือนกันนะคะ อ่าเดี๋ยวเทเทเทให้หมดก่อน อืม เดี๋ยวเทให้หมดก่อนนะคะ อ่า เทน้ำสลัดเรียบร้อยก็มาคลุกกันเลยค่ะนี่ค่ะน้ำสลัดอัญชันนะคะ ดูสี อืมสีสัน ฟินเลยนะคะฟินเลยน่ารับประทานสุดๆเลยนะคะ อืมอันนี้ผักคอสนะคะ ผักคอสนะคะ จริงๆอ่าได้มากล่องนึงแต่ว่าลูกทานไปแล้วนะคะแล้วก็ของเราก็มีซื้อผักมาเสริมนะคะ เพื่อทำสลัดนะคะ ปกติก็ชอบกิน พวกผักคอสพวกอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ อร่อยมากค่ะ มันกรอบนะคะ ซื้อมาทานกับพวก จริงๆก็ไม่ได้อ่าซื้อมาทานกับพวกแกงพวกอะไรอย่างนี้เลยค่ะ อย่าง เมื่อตอนกลางวันเมื่อตอนกลางวันก็ก็ทาน ต้มเล้งแล้วก็เอาผักคอสมาแต้มเนี่ยค่ะ อืม กรอบไหมนะคะอืม น้ำสลัดอัญชันอร่อยมากเลย ร้านที่สั่งเนี่ยเป็นร้านสลัดเพื่อสุขภาพนะคะ ลูกๆมาแล้วพวกลูกเดือย มะเขือเทศสีดากินหมดแล้ว เดี๋ยวให้ลูกดู ที่มันแบ่งครึ่งนะคะ อืม ตอนเย็นจะไม่ทานอะไรหนักท้องนะคะ แต่คลิปนี้นะอาจคาดว่าจะได้ลงพรุ่งนี้ <laughs> แต่ยังไม่รู้เวลากี่โมง มีขายให้ครึ่งใบนะคะ อืม ผักเขาของเรา พี่บอกตอนเย็นไม่ให้กินอะไรหนักๆเพราะว่ามันจะต้องย่อยให้หมด ก่อนนอนนะคะ ไม่งั้นจะน้ำหนักขึ้นได้นะคะ ก็อยากจะคุมน้ำหนักอยู่นะคะ แต่ไม่รู้จะคุมได้แค่ไหนนะ อืม อร่อยนะคะมีลูกเดือยเลยยังไม่ทานลูกเดือยเลย นี่ค่ะมีข้าวโพด อันนี้ถั่วแดงกับลูกเดือยที่เหลือนะคะ แล้วก็มีมันต้มนิดหน่อยนะคะ กับแครอทต้ม อันนี้คือที่ทางร้านเขาให้มานะที่เป็นใบเล็กๆแต่อันนี้เป็นของเราเองนะคะ ยาวๆอย่างเงี้ย อืมถ้าเป็นคุณผู้ช่วย ผู้ช่วยจะกินแบบนี้ เราก็จิ้มน้ำสลัดกินไปเลย อืมกรอบแบบกรอบๆเลยอะ ผักกรอบมาก อืม ผักคอสผักแคลแล้วก็ผักกาดแก้วที่ซื้อมาก็ขายเป็นหัวนะคะ นี่มีผักกาดแก้วผัก แคลอีกนะคะ ที่สั่งมา สั่งมาที่สั่งคุ้มเลยค่ะ ทานได้หลายวัน อืม อืม คือมันต้มหน่อย มีคนแนะนำเหมือนกันว่า ให้ทานสลัดอย่างเงี้ย เราให้ใส่งา เพิ่มโปรตีนจากงา ในนี้เขาก็โรยมานะหน่อยๆแต่ไม่เยอะไงคะ อร่อยดี กินผักแบบกินแบบกินรักโลกอะไรอย่างเงี้ยอ่าไม่ให้รักโลกรักสุขภาพ <laughs> กรอบมากนะผักไทยนะกรอบมากๆ เคยคิดจะซื้ออุปกรณ์พวกผักไฮโดรโปนิกมาปลูกเองเหมือนกันนะคะแต่กลัวไปไม่รอดค่ะ ก็เลยสั่งเขามาดีกว่า เดี๋ยวนี้เขามีเดลิเวอรี่ส่งบ้านเลยนะคะ ดีมากๆเลย ความสะดวกความทันสมัยมันเกิดขึ้น อืม เจออะไรเข้าไปเอ่ยรู้สึกเผ็ดๆ อืม อืมเนี่ยถั่วแดง บอกความสะดวกความทันสมัยมันเกิดขึ้น เกิดขึ้นพร้อมกับยุคสมัยนะคะ ดูแลอยู่นี้ก็สั่งเอาแป๊บเดียวมาส่งนะคะ แต่ว่าต้องเลือกร้านดีๆหน่อย ร้านร้านร้านนี้เขาสั่ง ทางผู้หญิงผู้ใหญ่นี่สั่งประจำนะคะ ร้านที่ทำผัก อาหารเพื่อสุขภาพเนี่ยสั่งประจำ สั่งประจำแล้วก็ เออ เขาเคยส่งจดหมายมาบอกว่าเขาเปิดช็อป เป็นแบบ เอ่อ มีร้านร้านมีหน้าร้านเป็นร้านพวกร้านกาแฟแล้วก็อาหารรักสุขภาพมากกว่านี้ แต่ให้ทำส่งเป็น เดลิเวอรี่อ่ะ จะเป็นพวกสลัดเป็นหลัก ยังขึ้นชื่อของเขาอยู่ แต่ถ้าเป็นพวกอาหาร ขอให้มือนะคะก็ต้องคืออย่างนี้ ที่โทโทยาวๆนะนะคะ จับจิ้มน้ำสลัดเอากินเลย <laughs> มาอร่อยมากจริงๆ นะคะ พอมาเป็นหัวแล้ว แล้ว เขาฉีกเป็นใบๆอ่ะ กินสดๆอร่อยเลยนะคะ กรอบมากๆดูเสียงเสียงกรอบ ผักชนิดนี้มันอร่อยมากๆเลย <laughs> อยากให้เธอลอง <laughs> อยากจะร้องเพลง ประกอบ แต่ว่าไม่ตรงคีย์และไม่ถูกต้อง อืม อยากให้ได้ลองชิมเหมือนกันเลย อร่อยสุด ไข่แดงไข่ต้มนะคะอืม อิ่มแล้วเนี่ยตอนเนี้ย เราเสียดายผักอ่ะ น้องกินเถอะ <laughs> อืมทำไงล่ะเนี่ยอืม เสียดายผักก็เสียดาย อืม อืม ลืมไป เราสั่งน้ำสลัดมาเสริมนะคะอันนี้เป็นน้ำสลัดมายองเนสสั่งมาเผื่อ เอามาเผื่อไว้นะคะ ใส่จานเลย เราก็จิ้มอย่างนี้ไปเลย อืม กินเบอร์ <laughs> ผักอันนี้มาอร่อยจริงๆ อร่อยมาก ถ้าจิ้มกับน้ำสลัดเนี่ยอร่อยอ่ะ แบบ อืม เดี๋ยวข้าวโพดตรงนี้ นี่หนาบอกอิ่มนะยังกินไม่หยุดเลย หอมอร่อยนะ อืม แต่น้ำสลัดกินไม่หมดนะ ต้องปิดฝาไว้ ยังเหลือผักอีกเยอะ เขาสั่งมาเป็นถุงใหญ่เลย คือจริงๆอ่ะ สั่งผักกาดแก้วมา แล้วเขาบอกว่าหัวเนี่ยมันไม่ครบกิโล เขาเลยแถมผักแคลมาให้อีก ตอนแรกนึกว่าแถมมานิดเดียวนะ โอ้เต็มถุงเลยอ่ะ ถุงใหญ่ อืม อร่อยจริงอร่อยจริง แล้วที่เราโทรคือน้ำสลัดอัญชันนะคะ เรา ผู้หญิงสู้แดดอะ ใส่ น้ำสลัดซีฟู้ดไปหน่อยนึงอ่า สั่งมา สั่งกระปุกอ่าแล้วมันก็ เอ่อ รวมๆกันเพราะว่าไอ้สลัดซีฟู้ดอะพอดีคุณพ่อคุณพ่อของตัวเล็กกับลูกๆนะคะเขาก็เอาผักแคลอะ จิ้มกินไปแล้วเหลือไว้อยู่ครึ่งนึงมั้งเราก็เลยมาเทใส่รวมกันกับ เอ่อน้ำสลัดอัญชันแล้วทีนี้ก็เหลืออันนี้สลัดมายองเนสนะคะ เราก็จะได้มาจิ้มเลย ที่เหลือก็ปิดกระปุก <laughs> แช่ตู้เย็น เอาไว้ ทานอันอื่นอีก อืม ขอบพระคุณมากนะคะที่รับชมคลิปจนหมดเลยค่ะหมดจานเลยนะคะสวัสดีค่ะ